ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ บริษัทมีคุณอนันต์จำกัด เสนอ ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo
ปัจจุบันป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะระยะสามนาทีที่ฟังหมอตอนนั้นเหมือนในละครเลยคือหูดับ ไม่ได้ยินเห็นแต่ปากคุณหมอขยับจนคุณหมอถามว่าสรุปจะรักษาแบบไหนครับยังบอกคุณหมอว่าก็คืออันนั้นไม่ได้ยินขอตั้งสติสักครู่น้องใบข้าวลูกสาวไปด้วยค่ะวันที่เขารู้เขาก็ร้องไห้อยู่หน้าห้องเขาพูดอยู่คำเดียวว่ากลัวครอบครัวหนูหมด ครอบครัวหนูหมดแล้วหนูจะอยู่กับใคร ซึ่งประโยคนี้ทำให้แบบ ยังไงก็ต้องสู้ต้องอยู่เพื่อลูกอาจารย์หมอก็เลยได้แนะนำวิธีจะต้องให้คีโมน้ำแดงสี่เข็มก่อนที่จะผ่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มะเร็งมีเอ่อมียารักษามีอะไรที่เป็นทางเลือกเยอะเยอะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยมียามุ่งคือเขาอย่างเงี้ยค่ะตัดชิ้นเนื้อไปปุ๊บเขาต้องไปวินิจฉัยก่อนว่าเป็นสายพันธุ์อะไร
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมียาประเภทนั้นเฉพาะทางอย่างเงี้ย
ใช่
ของน้องเบียร์นี่คือคีโมน้ำแดง
คีโมน้ำแดงสี่ค่ะ
เป็นยังไงอะคีโมน้ำแดง
อารมณ์เหมือนน้ำเกลือแต่เป็นสีแดงเข้มๆเลยอะค่ะ
อืม
เขาเรียกคีโมน้ำแดงคีโมประเภทนี้มันจะทำให้ผมเราร่วงเล็บมือก็จะเขียวร่างกายทุกอย่างที่เคยดีก็จะเสื่อมลงไปหมด
อ๋อ
คือมันอาจจะมียาหลายชนิด
ใช่
แต่เผอิญว่าอันเนี้ยเป็นตัวยาที่มีสีแดงเขาก็เลยเรียกง่ายๆให้คนไข้จำว่าเป็นคีโมน้ำแดง
อ๋อก็คือเป็นแบบคีโมเฉพาะเกี่ยวกับตัวน้องเบียร์เลย
ใช่ค่ะ
ว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์นี้ก็ต้องให้เป็นน้ำแดงไป
ของเบียร์มาเป็นสายพันธุ์เฮอร์ทูซึ่งคุณหมอให้คำจำกัดความว่าดุให้ยาไม่ลงแล้วก็ดื้อกระจายง่ายค่ะ
สี่เข็มนี้ใช้เวลานานไหมครับน้อง
ประมาณตั้งแต่กันยาถึงถึงธันวาเลยค่ะประมาณสามเดือน
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาสี่เดือนเดือนละเข็ม
ใช่ค่ะ
อ๋อประมาณ
เพราะว่าเป็นตัวแรงมาก
นะฮะแล้วทานได้ไหม
ทานได้ไหมก็คือทีแรกๆก็อาเจียน
ครับ
แต่คุณหมอบอกว่าถ้าคุณยิ่งถอยคุณจะไม่ได้อยู่กับลูก
ต้องสู้กับมัน
ใช่ค่ะถ้าคุณทานแล้วอาเจียนออกคุณต้องทานจนกว่าร่างกายมันจะ
รับได้
จะยอม
เอาไปทดแทนข้างในใช่ไหม
ถ้ายิ่ง
สู้มันแบบก็สู้มันเข้าไปอย่างเงี้ยดื้อสู้มันเข้าไป
ถึงแม้อาเจียนก็ต้องทานยาแก้อาเจียน
เอาแล้วก็กินเข้าไป
ได้ใช่
เพราะว่าถ้าไม่มีสารอาหารร่างกายก็ไม่แข็งแรงที่จะสู้กับมัน
แล้วคีโมมาแต่ครั้งเพลียไหม
เพลียค่ะ
แต่อ้วนนะไม่ได้ผอมนะ
ได้ได้โรคมาเพิ่มด้วยค่ะได้โรคเบาหวานความดันสูงแล้วก็ล่าสุดก็เป็นมะเร็งที่ตับเนี่ยค่ะ
หลังจากที่เป็นครั้งแรกแล้วเรามาเพิ่ม เพิ่มอีกแล้ว
ล่าสุดเพิ่งทราบผลเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
เป็นอะไร
คีโมเข็มแรกเอ่อปีปีไหนปีที่แล้ว
ปีที่ปีหกหกค่ะ
อ๋อปีหกหกแล้วปีหกหกคีโมเสร็จปุ๊บใช้เวลาประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ผ่าตัด
ตับ
ไปทั้งทั้งสรุปว่า
ไปทั้งเต้าคุณหมอบอกว่าเก็บเต้าไว้ให้ไม่ได้เพราะว่าเชื้อกระจายแถมยังจะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองออกไปสี่ต่อมนะ
เพราะว่าแถวนี้เราจะมีต่อมน้ำเหลือง
ใช่ค่ะ มันกระจายเข้าต่อมน้ำเหลืองไปแล้วซึ่งหลังจากนี้ก็ต้อง follow up ติดตามผลว่ามันจะไปกระจายที่ไหนไหมแต่ทั้งนี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกก็รอให้หมอเคมีบำบัดรักษาในขั้นต่อไป
อืม
พอขั้นต่อไปเบียร์ก็รักษาโดยการให้คีโมน้ำขาวอีกสิบสองเข็ม
อืม
อื
โอ้
ม
แล้วก็
สิบสองเข็มนี่นานเท่าไหร่อะคะตอนแรกสี่เข็มสามเดือนอันนี้สิบสองเข็ม
คีโมน้ำขาวอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งคือไม่
อ๋อ
อ๋อ
ค่อยแรง
ทีทีที
เบาหน่อย
ค่ะค่ะ
โอเค
อืม
อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ฉายแสงอีกยี่สิบห้าแสง
โอ้
ใช้ยังไงสลับกันเหรอ
ก็คือให้คีโมจบแล้วก็มาต่อด้วยฉาย
ฉีดคีโมเสร็จแล้วใช้ อืม
ค่อยฉายแสง
แสง
โอ้
ค่ะ
ก็ประมาณหกเดือนได้ไหมคะ
ฉายฉายแสงนี่ทุกวันวันละหนึ่งแสงจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ ก็ประมาณสี่เดือนเพราะว่าเออกี่เข็มนะ
ค่ะ ยี่สิบห้าแสง
ยี่ อ่าตอนตอนคีโมสิบสองเข็ม
สิบสองเข็ม ค่ะ
ใช้เวลา
ก็สี่ใช่ค่ะ
เข็มละหนึ่งอาทิตย์ก็ประมาณสามเดือนประมาณนั้นแล้วก็อันนี้มาอีกเดือนหนึ่งประมาณเป็นสี่เดือน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นี่ทำมาหมดแล้วใช่ไหมกำลังทำ
และ
ทำฉายแสง
อยู่ทำเสร็จหมดเลย
ทำทำเสร็จสำหรับตรงเต้านมที่แรกค่ะ
เรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จดีค่ะ
เออ
ยังมียามุ่งเป้าที่จะต้องรับทั้งหมดอีกสิบ
กินต่ออีก
ฉีดฉีดให้เหมือนคีโมเลยค่ะ
อืมอ๋อ อืม
ก็คืออีกสิบเจ็ดณเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้
อืม
อ่า
เข็มที่สิบ แต่ก็คือไปไม่ได้รับเข็มที่สิบเพราะว่าไปเจอก้อน
เพราะว่า
เจอที่ใหม่
เนื้อ ที่ตับอีก
อันนี้คือที่
ตับ
สอง
ที่ตับ
อืม
เป็นที่ตับอีก
ใช่ค่ะอีกสองก้อนค่ะ
โอ้
ตอนเบียร์ผ่าตัดใครอยู่กับเบียร์ครับ
และ
ตอนที่ผ่าตัดก็มีใบข้าวใบข้าวมาอยู่
ลูกอยู่ด้วยแบบลูกเป็นแบบ
ลูกอยู่ด้วยตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเห็นคุณแม่
เห็น
เข้าห้องผ่าตัด
อย่างนี้ใครปลอบใครอ่ะเราปลอบลูกกับลูกปลอบเรา
น่าจะเป็นใบข้าวปอบช่วง
เหมือนจะเป็นลูก
เหรอ
หนึ่งค่ะ
ปลอบปลอบเราเนาะ
ค่ะ
เพราะ
สิบขวบ
ที่ที่ฟัง
เราก็ต้อง
เองเนาะ
นะ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ต้องปลอบลูกด้วยนะใช่ไหมต้อง
ตอนนี้สิบขวบเหรอ
แต่ใบข้าวจากเด็กร่าเริงนะตั้งแต่วันที่รู้ว่าเบียร์เป็นซึมซึมจนครูบอกว่าพี่เบียร์เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยเห็นรอยยิ้มของใบข้าวเลยนะพี่
ใจเสีย
อืม
หนูก็จะช่วยประคับประคองไปนะพี่นะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนครูก็จะช่วยกัน
ปีนี้น้องใบข้าวเท่าไหร่แล้วสิบสิบเอ็ดสิบสองปียังอายุ
เขาก็ยังเด็ก สิบสอง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดเขา
ซึ่งคุณครูก็ทราบเรื่องของคุณเบียร์
ทราบค่ะ
อ๋อเขาก็จะคอยดูลูกด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่าน้องก็ยังก็ถือว่ายังเด็กมากแล้วต้องมาเป็นแบบเหมือนเป็นเสาหลักให้เรา
อืมอืม
แล้วน้องเรียนเรียนโรงเรียนไหนที่ที่
แบบทางใจอ่ะ
เรียนที่เบียร์ทำงานเดิมค่ะเพราะว่าที่แรกเดิมทีเรียนก็จะใช้สิทธิ์ในการเป็นครูจะเสียค่าเทอม
เป็น ที่ทำงานอยู่
อืม
แค่ครึ่งเดียว
อืม
เอา
ครึ่งเดียวค่ะแต่ว่าวันที่ออกก็คือโดนเหมือนตัดเงินตัดเงินไปเป็นเพื่อค่าเทอมลูกจนตอนนี้น้องก็ยังต้องเรียนอยู่ที่เดิมแต่สิ้นปีการศึกษานี้ก็คงจะต้องย้ายน้อง
แล้ว อืม อืม
อาจจะมี ต่อจิตใจเขาอีกอะค่ะ
อืม
สิ่งที่คิดไว้ว่าจะจัดการยังไงกับใบข้าวตอนนี้ก็จะค่อยๆสอนเขาซึ่งเด็กโดยพฤติกรรมเขายังรับอะไรตรงๆไม่ได้ต้องค่อยๆซึมซับสอนเรื่องสัจธรรมว่าวันหนึ่งถึงเวลาเราก็ต้องจากไปตอนนี้ก็ยังสอนให้เขาช่วยเหลือตัวเองในสิ่งที่เราเคยทำให้เขาณวันที่เราไม่อยู่เราไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเขากลับมาเขาก็ต้องทำให้ได้เช่นหุงข้าวให้ยายเพื่อที่หาข้าวตัวเองกินทอดไข่เล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะก็จะสอนเขาส่วนเรื่องคนดูแลณวันที่เบียร์ไม่อยู่จริงๆก็น่าจะเป็นแม่ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ไม่มั่นใจว่าใบข้าวจะ happy ไหม
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum
ในช่วงระยะเวลาที่คุณเบียร์ป่วย แล้วแบบพอผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ได้บอกลูกไหมว่าเอ้ยแม่หายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คือบอกเขาเขาก็จะฟังในระดับหนึ่งแต่เขาจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวในการรักษาของเบียร์
ก็จะไปทุกครั้ง
อืม
เขาจะรู้
เพราะเขาเริ่มโตแล้ว
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วเรื่องที่ตับนี่เขารู้ยัง
ที่ตับรู้แล้วค่ะ
โอ้โห
รู้ก็
วันวันที่รู้ผลที่ตับกับเทียบกับวันแรกที่เต้านมอะความรู้สึกต่างกันไหมความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ต่างกันค่ะที่เต้านมก็คือกลัวกลัวการรักษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่เคยเจอ
อืม
ลูกจะอยู่ยังไงแต่เมื่อเราผ่านจุดนั้นมาแล้วจนถึง
ใกล้จะจบแล้วเหมือนใกล้จะจบแล้วทุกอย่างกำลังจะจบลง
ใกล้จะจบ เหมือนความหวังมันพัง ก็คือเบียร์ให้กำลังใจตัวเองมาตลอดว่าเนี่ยอีกแค่เจ็ดเข็มนะอีกแค่ สามสี่ เดือนจะได้กลับไปทำงานจะให้ยายได้สบายเหมือนเดิมก็คือแบบความหวังมันมันพังลงไปเลย
อดทน
พังลงไปกลับบ้านมานอนร้องไห้อยู่สามวัน จนสุดท้ายไปเข้าบอกว่าแม่ยังไงแม่ก็ต้องรักษานะแม่นะแล้วหนูจะอยู่ยังไงแล้วถ้าครอบครัวหนูหมดหนูจะทำยังไง
น้องใช้คำว่า
ครอบครัวหมด
ครอบครัวหมด
เอาหมดอืม เบียร์มีพี่น้องไหม
มีน้องสาว
อืม
อ๋อน้องสาวช่วยมาช่วย
น้องสาวทำอะไรอยู่ฮะ
น้องสาว
ดูแลไหมคะ
ก็คือตั้งแต่เรียนจบก็คือด้วยปัญหาครอบครัวด้วยก็คือแม่เขามีครอบครัวใหม่น้องสาวแกก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาก็คือไม่เคยติดต่อด้วยความที่ว่าเขาอาจจะโกรธแม่อาจจะอะไรด้วย
อืม ไม่แล้วติดต่อกันกันกับเบียร์ไหม
ตอนนี้ก็คุยคุยค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่มีงานทำเขาก็ตกงาน
อืมอืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้เบียร์อยู่กับน้องใบข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณยาย
ก็คุณยาย
ความรู้สึกของเบียร์ตอนนี้กับใบข้าวอ่ะ
กับยาย
จากที่สังเกตแล้วอ่ะตอนนี้เขาเขาเขานิ่งไหมหรือว่า เขาแบบ
เป็นยังไงเนาะ
แปลกๆไปจากเดิมไหมพี่เป็นห่วงไงเป็นห่วงลูกว่าแบบ
แปลกแปลกไปจากเดิมแปลกไปจาก
ลูกจะคิด
ความสดใส
เดิม
เยอะ
ความสดใสเขาไม่มีบางทีเด็กอะยังแกล้งยิ้มแกล้งหัวเราะเรารู้เราเราเลี้ยงลูกมาใช่ไหมคะเรารู้ว่าเขาเขาพฤติกรรมเขาเป็นระดับไหนแต่พอนะวันที่เขารู้ว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ยเหมือนเขาซึมลงซึมลงแล้วทีเนี้ยเวลามีปัญหากับไม่ว่าจะเพื่อนหรือว่าอาจจะแบบ
เยอะอยู่แล้วแหละ
หนังสือสมุดหายไม่กล้าไม่กล้ามาบอกก็จะเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว
อ๋อเวลามีปัญหาเหมือนเขาไม่ไม่อยากมาเพิ่มปัญหาให้เราแล้วแล้วเขาเก็บไว้ของเขา
แม้แต่ว่าครูใช่ ใช่ค่ะเพราะ เขารู้ว่าเบียร์เครียดเพราะว่ามันมีอยู่ช่วงนึงช่วงที่ออกงานที่มาที่แรกทรัพย์สินก็หมดเบียร์ก็ไปเก็บขวดไปเก็บขวดได้วันละสามสิบบาทก็ให้เขาไปโรงเรียนให้เขาไปโรงเรียนโดยที่ตัวเองไม่มีกิน
อืม
อืม
ถึงขั้นยอมกินนมที่มันหมดอายุอะแต่ว่ามันไม่มันรสชาติมันไม่มันไม่แปลกอะ
อืม อ
เบียร์ก็คิดว่ามันก็ต้อืงได้สารอาหารบ้างแหละ
ม อืม
ก็คือ เก็บไว้ให้ลูกง่ายๆจนกระทั่ง
อืมอืม
เบียร์ติดเชื้อ ติดเชื้อเข้าโรงพยาบาล
อืม
อืม
เขาก็รู้ว่าเอาแม่แม่ไปกินทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มรู้หลังจากนั้นไม่เคยไม่เคยใช้ตังค์
เก็บขวดแล้ว
สามสิบบาทกลับมาครบ
โอ
เผื่อแม่ไป้หาหมอเผื่อแม่ซื้อนมกินแม่จะได้แข็งแรงแต่ทั้งนี้ก็คืออดีตผู้บริหารท่านก็ช่วยท่านก็ช่วยก็เหมือนน้องหิวน้องอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ช่วยช่วย support
อา เออกำลังจะถามว่าเขาก็ต้องเด็กของเขาก็ต้องกินต้อง
อย่างทุกวันนี้เราไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับแล้วรายได้มาจากไหนฮะ
ใช่ค่ะ รายได้ก็มาจากของคุณยาย
ทำไงอ่ะ
หนึ่งพัน ต่อเดือนเบี้ยชรา
อ๋อ
อืม
อืม
แล้วก็มีการเก็บขวดวันละสามสิบบาท
ใช้เวลาเก็บตอนไหนฮะ
เช้าก็ดูแลคุณยายก็จะออกไปสายๆหน่อยช่วงเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงสิบโมงเพราะแดดเริ่มออกมันก็จะเหมือนตัวจะไหม้อะค่ะก็กลับมากลับมาพอบ่ายไปรับใบข้าวก็จะพาใบข้าวไล่เดินเก็บมาก็ได้ช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาดูแลยายพอดูแลยายดูลูกดูอะไรเสร็จพอเริ่มหัวค่ำช่วงประมาณทุ่มทุ่มถึง
อืม
ไปใหม่ไปใหม่
สามทุ่มก็จะไปอีกค่ะแต่ตัวขนมเนี่ยด้วยความที่ว่าเบียร์เป็นครูเบียร์ไม่รู้จักสายงานอาชีพนี้ไม่รู้จักการตลาดตรงเนี้ยเบียร์ทำนะแต่ว่ามันก็ยังขายไม่ได้ขายได้เดือนหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไอ้ที่เป็นดอกไม้เลยนะ
ที่เพื่อนมา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือขนมเหรอ
ช่วย
ใช่ค่ะมันเป็น
เรียกเรียกว่าอะไร
อ๋อ
น้ำตาลกำเพด
น้ำตาล กะกำ
เอาไว้ ก็คือน้ำตาลตกแต่งหน้าเค้กที่น้ำตาล
อ๋อ
เออ
อ๋อนั่นเป็นแต่หน้าเค้ก
ปั้นที่ไว้เรากินได้อะค่ะ
แล้วกินได้ไหม
อืม
เออ
กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
ปั้นขายเป็นกล่องๆแบบนั้นหรือว่าเราปั้นส่งร้านที่เป็นเบเกอรี่แล้วเขาเอาไปตกแต่งหน้า
เอาไป
ก็
เค้กคะ
ตกแต่ง
คือ
เราขายใครอ่ะ
ส่วนใหญ่อะด้วยความไอ้นี่ต้องเอาไปขายร้านเบเกอรี่แต่ร้านเบเกอรี่อะมีเจ้ารับอยู่แล้ว
เออ
คนที่ซื้อรายได้สองสามร้อยจริงๆตอนนี้ก็คือแบบกรุ๊ปเพื่อนอะ
อืม
ช่วย
คุกกี้ก็ได้นะ
สงสาร
ซื้อ
ซื้อมาก็บางทีเขาก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรเขาก็เอามาตกแต่งหน้าเค้กตามที่เขาซื้อมาตามจินตนาการของเขาแล้วเขาก็จะมาแบบโพสต์เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า อืม
หน้าเค้กเดี๋ยวนี้เขาก็ชอบแปลกๆเนอะ
ใช่ค่ะ
อะไรเก่าๆเขาก็ไม่ค่อยเอา
เออ เห็นบอกแรกๆก็ท้อร้องไห้ทำไม่ได้เลยแต่ว่าที่เห็นใน วี ที อาร์ เมื่อกี้สวยน่ารักแล้วนะ
กว่าจะได้นานมากเลยค่ะ
ทำได้แล้วนี่เออค่อยๆหยิบนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ ต้องงานงานละเอียด
กว่าจะมีงานละเอียดใช่
ขายกล่องเท่าไหร่ครับคุณเบียร์
ก็กล่องละห้าสิบค่ะแล้วแต่
ห้าสิบมีกี่ชิ้นนะ
ห้าสิบมีประมาณสามสิบหกชิ้นค่ะ
สามสิบหกอ่า
แต่ถ้าเป็นตัวการ์ตูนพวกน้องหมูเด้งพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นชิ้นยี่สิบห้า
ครับ
สามสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีน้องหมู
อืม
แล้วแต่
เด้งด้วย
อ่าน้องเบียร์ขายทางไหนอะขายทางเฟซ
ออนไลน์อืม
ทางเฟซค่ะ
หรือขายทาง ขายทางเฟซมีลูกค้าเข้ามาทักบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ลูกค้าก็มีแต่ส่วนใหญ่พอทักมาหาย
อ๋อทักมารู้ราคาก็หาย
ใช่ค่ะเพราะว่า
เงียบไปเลย
คือเราไม่ได้อยู่สายนี้มาโดยตรงไม่ได้อยู่แบบในกรุ๊ปเบเกอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะยาก
อ๋ออ๋ออ๋ออยากให้เพื่อนๆทำเป็นเค้กแล้วก็แบบถ่ายรูปส่งมาให้เบียร์แล้วก็ทำแบบจะได้มีรีวิวในร้าน
พอแล้วจอจาน ทำเพจ
อ่
อะไรอย่าง
อ
า
เงี้ย
ค่ะ
่า
จะได้มีคนออกเข้ามาอุดหนุนเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
เนาะ
ต้องทำอะไรสักอย่างเนอะ
ใช่
เอ๊ะเราเห็นบอกว่าอยากจะได้โน้ตบุ๊กใช่ไหม
ให้มัน
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไร
คือเบียร์เป็นครูวิชาการมาโดยพื้นงานน่ะก็จะมีการออกแบบทำพวก
ครับ
Microsoft Office ได้ทั้งหมดแล้วก็ออกแบบสื่อผ่านพวก Canva หรือจะสื่อในการสอนพวก PowerPoint อย่างเงี้ยที่แรกๆอ่ะออกงานมาก็ยังทำพวกนั้นอยู่เพราะจะมีพวกฐานกรุ๊ปครูอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีพิมพ์ข้อสอบพิมพ์นู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังไปได้แต่นะวันที่มันสุดจริงๆ
อืม
อืม
ต้องจำเป็นจะต้องขายไปมันก็เลยเหมือนตัดอาชีพตัวเองตรงนั้นไปค่ะ
ขายไป อืม หนี้สินทั้งหมดที่มาอันนี้ยืมมาจากหยิบยืมหรือว่าไปกู้จากใครยังไงคะ
กู้กู้นอกระบบ
กู้นอกระบบอืม
โอ้ย
กู้มาเท่าไหร่ครับเบียร์ครับ
กู้มาทีแรกอ่ะสองหมื่นค่ะกับหนึ่งหมื่นแล้ว
จ่ายค่าดอกวันเท่าไหร่
ก็จ่ายค่าดอกวันละเก้าร้อย
โอ้โหเหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากนะวันละเก้าร้อยเนี่ย ไหนจะต้องเลี้ยงคุณยายเลี้ยงลูกอีก
รวมๆแล้วทั้งหมดเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยกว่าบาท
สามหมื่นแปด อันนี้ที่มาวนเป็นหลักๆค่ารักษาเนาะ
ใช่ค่ะ
สามหมื่นแปดค่ะพี่เป้
ครับผม
สามหมื่นแปดคิดเลย
ถ้าคุณเป็นคนมีหนี้และอยากมาร่วมรายการกับเรา ส่งเรื่องราวการเป็นหนี้ของคุณมาที่ Facebook ทีเด็ดลูกหนี้กด สามสาม
ทีเด็ดลูกหนี้
สนับสนุนโดย ชุดนักเรียนน้อมจิต
อภัยบาน
ก็เรื่องของผม
กดมา
มาดูฝั่งนี้ค่ะ
สามพันครับ
แน่นอนอยู่แล้วรับไปก่อนเลย สี่พัน บาทค่ะ อ่ะ คงไม่ต้องถามเหตุผลจากกรรมการทั้งสามท่านแต่ขอเป็นกำลังใจดีกว่าจากทั้งสาม
ครับ
ใช่
ท่านนะคะเริ่มจากอาแอดก่อนค่ะ
เป็นชีวิตที่ถือว่า เป็นมรสุมชีวิตนะครับ เจอครั้งกับตัวเอง แล้วก็ แยกกับครอบครัว นี่ผม ประกาศตรงนี้ว่าคุณพ่อของน้องใบข้าวอ่ะ ถ้าดูอยู่ ให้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 มาช่วยช่วยเหลือบ้างนะครับ
ติดต่อมาเนาะ
ครับแล้วก็ เรื่องโน้ตบุ๊กเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีน่าจะมี มีใครเพราะว่ามันทำประโยชน์เพราะคุณเบียร์เองเนี่ยเป็นคนมีความรู้ดูจากการพูดเข้มแข็งคนเข้มแข็งแล้วก็สู้ นะครับก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้น้องใบข้าว นะครับแล้วก็ ขอให้หายครับ ให้หาย
อืม พี่จิ๊กค่ะ
เรื่องโรคมะเร็งเนี่ย ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมี limit ในการอยู่ เพื่อนพี่ก็เป็นมะเร็งที่เต้านมอุ้ยเพื่อนนี่ร้องไห้กันใหญ่เลยเสียใจกันมากเลยเสียใจกันไม่อยากให้เขาจากเราไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วไอ้คนที่ร้องไห้ตายไปแล้วเขายังอยู่เลย เนี่ยพี่ถึงจะบอกนะว่ามันไม่สำคัญอะไรทั้งสิ้นแต่ณตอนนี้อยากจะบอกคุณเบียร์ว่าให้คุณเบียร์เนี่ยสอนใบข้าวเนี่ยให้แข็งแรงแข็งแกร่งและให้เป็นผู้ใหญ่ให้ได้และคุณคุณเบียร์ก็ต้องรักษาเรื่องมะเร็งให้ได้คอยคุยกับหมอคอยกำลังใจให้ดีสู้ให้ได้แล้วก็พร้อมกับลูกโต อย่างนั้นเนี่ยเราจะมีจิตใจดีกลางคืนก็นั่งวิปัสสนาดีๆก่อนนอนน่ะแล้วก็ทำในสิ่งดีๆถึงแม้ว่าในชีวิตเราเนี่ยจะลำบากแต่พี่ว่ามันไม่มีใครในโลกหรอกว่าจะลำบากชั่วชีวิตเสมอไปณวันหนึ่งคุณเบียร์อาจจะลุกขึ้นมาได้เราอาจจะหายจากมะเร็งลูกสาวก็โตวันโตคืนแล้วก็อาจจะนำชัยชนะสู่อะไรมาอะไรพี่ก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ในอนาคตขอบคุณนะคะหายไวๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่เชาค่ะ
ก็สำหรับพี่เชาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบียร์นะครับแล้วก็ที่เป็นห่วงมากๆคือน้องใบข้าว
อืม
นะครับแล้วก็คุณยายที่อยู่ที่บ้านด้วยกันสามชีวิตเนาะรายได้เรายังยังน้อยมากจริงๆแต่รายจ่ายมันมหาศาลน่ะเพราะฉะนั้นเป็นห่วงในเรื่องนี้และที่สำคัญก็ยังเชื่อว่าอะไรที่มันเป็นได้มันก็ต้องหายได้อย่างที่พี่จิ๊กบอกถ้าสมมุติว่ามีโอกาสในเรื่องของธรรมะอะไรประมาณนี้ เราก็นำในเรื่องของสิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจที่เป็นด้านบวกตอนกลางคืนก่อนนอนก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็อาจจะนั่งสมาธิเพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันคิดบวกแล้วก็มันจะทำให้จิตใจเราเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นเมื่อเบียร์ผ่านโลกนี้ไปได้ผ่านเรื่องร้ายนี้ไปได้พี่เชื่อว่าหนูจะเข้มแข็งขึ้นอีกมากขออวยพรให้น้องเจอหมอดีเจอยาดีแล้วก็เจอคนที่ใจดี
ค่ะ อืม
นะครับช่วยดูแลด้วยถ้าสมมุติว่าใครที่เห็นดูรายการเทปนี้แล้วรู้จักกับคุณพ่อของน้องใบข้าวหรือว่าญาติต่างๆที่รู้จักกับน้องเบียร์แล้วก็น้องใบข้าว อยากให้พ่อหรือว่าญาติๆเนี่ยให้กลับมาช่วยเหลือหรือว่ากลับมาดูแลน้องเบียร์อีกแรงหนึ่งด้วยนะครับจะได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ โรคร้ายผ่านไปได้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันและขอให้น้องใบข้าวกลับมาสดใสเหมือนเดิมวิ่งเล่นในบ้านมีรอยยิ้มเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้กับน้องเบียร์ด้วยใจที่ว่าพังยังไม่เจ็บเท่าตังที่ไม่มีนะครับ
แอบเติมแอบเติมฝากร้านหน่อยไหมฝากร้านถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรนะคะ
ฝากร้านฝากร้าน
นอนกับเพจใช่ค่ะ
น้ำตาลเออ เข้าไปที่ไหนได้ Facebook
เข้าที่ Facebook อ่าปางชนิดาพัชรกิตินดาค่ะ
สรุปก็เข้ารอบครับ
ขอบคุณค่ะ ก็มีแรงใจมากขึ้นด้วยกำลังใจจากทีมงานกรรมการพิธีกรทุกท่านที่อยู่ข้างๆบวกกับแนวคิดการใช้ชีวิตว่าจะไปเปิดออนไลน์ยังไงตามที่พี่เชาเชาได้แนะนำอะค่ะก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คิดว่าจะกลับไปทำเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นค่ะ
ลูกหนี้คนต่อไปคุณใจจากขอนแก่น เรื่องราวของลูกหนี้กำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับแต่เวลาหมดลงซะแล้วมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ
เรื่องราวของแม่ค้าขนมกระดูกเหล็กที่แม้จะเจออุบัติเหตุมากี่ครั้งทั้งทางกายและทางจิตใจแต่เธอก็กัดฟันสู้ไม่ถอยเพื่ออนาคตของลูกๆ